สวยอ้าว
And nice rebound.
อย่างนี้แหละคนดู เรียบร้อยครับ
Good ball movement makes scoring easy.
นี่ 3 แต้มนะท่านผู้ชม มันต้องอย่างนี้
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
อ้าว สวย ลงไหม ลงเฉยนั่นแหละ
He gets in the first point of the game.
3 แต้มจะเป็นอย่างนี้นะครับ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม NBA Infinite กันนะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นเกมแนวมือถือนะครับเล่นบาสนะท่านผู้ชมนะในแนว street ball นั่นเองนะท่านผู้ชมก็แบ่งออกเป็น3ต่อ3นะ มีเล่นในโหมด ranked อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ มีให้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็โหมด 11 point ธรรมดาเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเป็นเกมออนไลน์นะครับท่านผู้ชมนะภาพสวยแน่นอนนะครับ เย้แล้วก็สามารถที่จะซื้อตัวต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตำแหน่งนะครับPG นะฮะท่านผู้ชมนะ Point Guard นะครับ Shooting Guard SG SF เนี่ยก็เอามาหมดเลยนะ แล้วก็ PF นะ แล้วก็ Center นะ แล้วก็เป็นตัวละครดังๆนะครับในโลก NBA นะท่านผู้ชมนะพูดง่ายๆคือโลกบาสอ่ะท่านผู้ชมนะจากอเมริกานะครับก็มีตัวละครดังๆเต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชมเนาะโอ้โคตรเท่นะครับ ก็วันนี้ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ หลักๆนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้เราต้องรู้ตำแหน่งตัวละครเราก่อนนะท่านผู้ชมนะตัวละครเราชอบเล่นตำแหน่งอะไรนะครับมันก็จะมีในส่วนของPG นี่คือตำแหน่งเขาเรียกว่าการ์ดจ่ายนะท่านผู้ชมนะ PG Point Guard นะครับท่านผู้ชมนะก็เล่นตำแหน่งวงในแล้วก็ระยะกลางนะในการที่จะส่งแต้มให้เพื่อนส่งบอลให้เพื่อนนะเข้าไปแย่งบอลอะไรพวกนี้นะแล้วก็ shooting guard นะจะเป็น SG นี่คือชูตหลังแป้นนะท่านผู้ชมนะก็คือ ตำแหน่งวงนอกเลยนะครับ แนว 3 แต้มนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีตำแหน่งวงในก็เป็น 2 แต้มนะแต่ว่า shooting guard แนะนำให้เล่น 3 แต้มนะท่านผู้ชมนะวิ่งฉากไปฉากมานะครับแล้วก็ SF นี่จะเป็นตำแหน่งในการทำคะแนนนะท่านผู้ชมนะชู้ตระยะใกล้หรือว่าวิ่งไป layup นะประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับsmall forward หรือว่า SF นั่นเองนะครับแล้วก็PF นะเป็น power forward นะเป็นตัวตำแหน่งคล้ายๆกับเซนเตอร์เลยแต่ตัวใหญ่นะครับพวกนี้จะวิ่งไวขึ้นมาหน่อยนะครับคอยป้องกันแล้วก็ป้องกันพวก SF นะครับพวกshooting forward กับpower forward นะฮะท่านผู้ชมนะทั้งทีมนู้นนะท่านผู้ชมนะเนาะมีรูปร่างสูงใหญ่กำยำนะครับใช้ในการแบบว่าไปยืนบล็อกยืนอะไรนะครับท่านผู้ชมนะจะวิ่งไวกว่าเซนเตอร์นะครับส่วนเซนเตอร์เนี่ยคือจะเป็นตัวที่อยู่ใต้แป้นเลยนะครับคอย rebound นะคอยป้องกันนะครับแล้วก็คอยบล็อกการทำแต้มจากอีกฝ่ายนะท่านผู้ชมนะใช้ ตัวใหญ่ใช้ความตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะในการที่จะ rebound แล้วก็ทำแต้มใต้แป้นนะเป็น2แต้มนะแล้วก็ rebound แล้วก็การกระโดดการบล็อกอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับเนาะก็เป็นตำแหน่งประมาณนี้เนาะ แล้วก็เจ้าตัวเกมนี้นะครับมันจะแบ่งนะฮะแบ่งออกเป็น หลายๆสีนะท่านผู้ชมนะ สีที่เราจะได้เห็นส่วนใหญ่นะครับจะเป็นสีม่วงสีม่วงจะเป็นตัว rare หน่อยนะแล้วก็จะมีสีเขาเรียกว่าสีน้ำเงินปกติเนี่ยจะเป็นแถบมันอะแถบมันอะเห็นไหมมีรูปมีเลขเลยนะเลข82อะไรเงี้ยเลข82 79พวกนี้คือเลขระดับ ความเขาเรียกว่าแต้มของตัวละครนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีระดับสี rank ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่เอาไปเล่นนะทีนี้เราสามารถที่จะอัพตัวละครอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะผมจะลองอัพให้ดูแล้วกันเนาะผมจะอัพตัวนี้นะ SF นี่เดี๋ยวนะไม่อัพ SF อัพ SG Holiday rank up ได้ไหมตัวนี้ไม่มีมีไหมไม่มีของนะครับท่านผู้ชมนะผมจะอัพตัวนี้ให้ดูนะครับนี่ตัว ดูรันนะท่านผู้ชมนะดูแรนนะผมอ่านถูกไหมแล้วก็ rank up ได้นะครับนี่แล้วก็กด auto fill นี่ rank up ให้เขาได้นี่มันจะมีขั้นอัพได้แค่ 5% อะไรอย่างนี้แล้วก็มี skill ด้วยนะเกมนี้สามารถอัพ skill ให้เขาได้ด้วยนะครับแต่ละตัวอะไรพวกนี้นะฮะ นะครับมีตลาดซื้อขายด้วยนะนี่ตลาดซื้อขายอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไม่ใช่อันนี้คือหาห้องตลาดซื้อขายจะอยู่ในส่วนของรูปไหมรูปกราฟนะเห็นไหมซื้อตัวละครมาอัปเกรดได้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะอัปเกรดตัวสักตัวหนึ่งละกันเนาะผมจะอัพเดี๋ยวนะผมจะอัพตัวไหนเนาะผม fill ดูก่อนนะครับผมจะอัพ center นะของผมเป็นอาเดบิโยใช่ไหมคนดูนี่อาเดบิโยนี่200,000เลยเหรอวะอาเดบิโยอันหนึ่ง โอ้อาเดบิโย200,000เลยนะท่านผู้ชมนะก็ซื้อพวกการ์ดพวกนี้มาอัพได้นะท่านผู้ชมนะการ์ดมันก็จะมีราคาของมันเนาะ เขาเรียกว่าซื้อตัวละครมาอัพทับกันนะแล้วก็จะมีเงินนะเห็นไหมเงินก็จะเป็นรูปบาสนะบาสเกตบอลนะอันนี้คือเงินจากการเล่นแล้วก็ทำกิจกรรม mission ต่างๆในตัวเกมเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็สามารถที่มีรับของรายวันอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะฮะมีเติม battle pass ด้วยส่วนเพชรตรงนี้นะครับจะเป็นเพชรไว้ซื้อตัวละครนะท่านผู้ชมนะเป็นเพชรเติมนะพวกนี้นะเพชรเติมเหมือนกันนะครับแล้วก็มีในส่วนของ IC ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเงิน IC เติมเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมรับของก่อนอันนี้รับของรายวันได้นะท่านผู้ชมนะอย่าลืมมารับของรายวันด้วยนะจ๊ะ โอเค ทีนี้ทีม Infinite Mission ผมเคลมของก่อนนะให้เรียบร้อยมาแล้วเราจะลองไปเล่นให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการไปเล่นในส่วนของตรงนี้นะกด start นะเล่นในส่วนของ 11 point game ก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็กด start เลยนะครับทีนี้ผมจะเล่นในส่วนของ2ตำแหน่งให้ดูก่อนนะครับผมจะเริ่มจากตำแหน่งเจ้าตัว SG เนาะเป็นตัวทำแต้ม วงนอกนะท่านผู้ชมนะวงนอกนะครับที่แบบผู้เล่นจะอยู่ไกลๆคอยยืนชู3แต้มพวกนี้จะมีความแม่นมากนะเวลาเราเล่นนะทีนี้เรากด confirm นะครับ เนาะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูเลยนะครับมีระบบสุ่มกาชาตัวด้วยนะเกมนี้นะ ผมจะเลือกJ Holiday นะตัวนี้เป็นสาย SG จะเห็นไหม SFC C SG อะไรพวกนี้นะครับเราเลือกได้เลยนะครับสาย PG อะไรเนี่ย Point Guard Shooting Guard นะครับShooting Forward นะครับอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะ Small Forward ไม่ใช่ Shooting Forward <laughs> นะฮะ นี่เห็นไหมเราก็เลือกได้นะเราต้องรู้สายกันนะหลักๆผมแนะนำเป็น2สายสำหรับใครที่เล่นใหม่นะท่านผู้ชมนะเป็น SG ชู3แต้มวงนอกนะกับ center นะ center คอย rebound ลูกพอมันจะเล่นง่ายนะครับสำหรับใครที่เล่นใหม่ๆนะ นี่คอยดูนะ
Welcome to another exciting matchup
อันนี้ center นะครับเขาจะ rebound ลูกตอนแรกนะครับแล้วเขาจะเล่นตำแหน่งใต้แป้นผมจะอยู่ฝั่งขวานะ
in NBA Infinite.
นี่ผมจะพยายามจะเล่นวงนอกอุ้ย
The offense is moving up the perfect step-back move.
สวยกดการ์ดไว้นะอย่างนี้ฟึบกันเขาไม่ให้เขาโยนเข้านะครับ
A forced shot, and Adebayo grabs the rebound.
นี่แล้วผมก็จะขอลูกสวยครับ โอเคชูดครับนี่เรียบร้อยให้แถบสีเขียวขึ้นอย่างนี้อุ้ย
That shot was off the mark.
อันนี้ก็อยู่ 3แต้มเหมือนกันนะครับคุณดูนะ
Passes.
เขาชูดเข้าผมจะอยู่ด้านหน้านะเพื่อ
Alexander always finishes at the rim with finesse.
กดการ์ดนะมันจะมีรูปปุ่มเห็นไหมจะมีปุ่มทั้งหมด4ปุ่มมา control นะครับ นี่ผมจะปึ๊บส่งรูปไปก่อน
That Was a successful pick and roll right there.
นี่แล้วกดขอลูกนะครับ กดขอลูกกดขอลูกเอามาเพื่อนส่งมาอย่า
Two-handed jam for the score.
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ เราจะไปห้ามเขาทำไมนี่มันจะมีแย่งลูกนะเรากันนะครับกันเรากดค้างไว้ได้ให้มันเราอยู่สีด้านหน้าสีแดงแบบนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้เขาจะได้ชูตเข้า
Not a good shot.
โอเค
He Adebayo grabs the rebound.
สวยอ้าว ส่งมาเพื่อนโอ้โหไอ้นี่จะเล่นคนเดียวเลยอ่ะ โอ้โห ไอ้ตำแหน่งอะไรนะน่าจะเป็น PF นะท่านผู้ชมนะตัวมันใหญ่หน่อย PF นี่คือpower forward นะ
Great pass.
เราพยายามบล็อกไว้นะครับให้เป็นสีแดงนี้
Good ball movement makes scoring easy.
ยังไม่ได้ชูตนะเดี๋ยวรอจังหวะดีๆเพื่อนเราส่งให้เราก่อน
Nice pick and roll.
ปั๊บนี่พยายามโยนให้ลงอย่างนี้นะ
A forced shot and nice rebound.
อุ้ย ไม่เข้านะครับเราโดนบล็อกนี่ เซนเตอร์ก็จะคอยแบบ
A dunk from Adebayo for 2 points.
dunk กลับได้นะ rebound แล้วก็ dunk กลับไปนะ นี่ไม่เข้าเห็นไหมอุ้ยผมพยายามจะไม่เดินออกแตกวงนะท่านผู้ชมนะ โอ เค
He passes.
สวยส่งไปก่อน ผมยังติดอยู่ไงคนดู นี่ ลงไหม โอ้โหไม่
It hits the rim but doesn't go in.
ลงคนดู ส่งมาได้เพื่อนโอ้ยอันนี้ได้แล้ว skill เอาเลยอย่าง นั้นน่ะ
This game went down a sweet windmill dunk to end the possession.
เรียบร้อยฮะคนดูตึงเปี้ย นี่ ดังเลยครับนี่เป็นไงล่ะ มันจะมี skill ulti ให้ใช้ด้วยนะอยู่มุมบนขวามือนี่เห็นไหม
The offense is moving up the court.
แต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ
Alexander always finishes at the rim with finesse.
เมื่อกี้นี้ผมกัน ไม่แดงนะเราต้องคอยแบบกดการ์ดกันให้แดงเรื่อยๆนะครับ โอ้เพื่อนเราไม่ค่อยไว้ใจเลยไม่ค่อยส่ง ให้เราเลยโอ้โห
Easy layup for 2 points.
แย่จัดแย่จัด <laughs> เพราะผมชุดไม่ค่อยเข้านะ
He steps back to create space.
นี่ผมจะแบบแดงไว้ติดแดงไว้อย่างนี้ฟึบ
Not a good shot.
เห็นไหมมันก็จะนั่นแล้ว
He grabs the rebound with ease.
ส่งหน่อยเพื่อน โอ้เอาเลยอย่างนั้นเอาเลยคนเดียวโอ้ โหโคตรแอคอะ
What a great game!
<laughs> เล่นคนเดียวเลยเหรอ ตัวเอ้ย ไม่ได้โชว์เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย อันนั้นผมจะเล่นในส่วนของSG ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้โดนส่งลูกเท่าไหร่นะผู้ชมนะ มาใหม่มาใหม่ โอเค level up นะ เล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับSG นะ นี่เป็นออนไลน์นะครับแต่เพื่อนเราไม่ค่อยส่งลูกให้เราเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับเราจะลองใหม่นะครับก็จะเป็นตำแหน่งแรกนะที่ผมแนะนำในการเล่นสำหรับมือใหม่เนาะSG นะครับอยู่หลังแต้มไว้นะอันนี้คือวิธีการชูตนะ อยู่วงนอกเส้นวงนอกคนดูเส้นครึ่งวงกลมอะวงนอกสุดเลยอะ แต่ว่าอย่าอยู่ไกลไปนะครับมันชุดไม่เข้าแบบผม เอา SG เข้าเลยนะครับ shooting guard นะท่านผู้ชม ดูซิเพื่อนเราจะเอาตัวไหนเข้ามา นี่เพื่อนเราจะเอา PF มานะ power forward นะแล้วก็ SF ก็เป็นsmall forward นะท่านผู้ชมนะ โอเค ไม่มี center นะแต่ว่า PF มันใช้แทนได้นะครับ PF อะ
Welcome to another exciting matchup in
จะสังเกตว่า PF จะบางตัว จะตัวเล็กกว่านะท่านผู้ชมนะ
NBA Infinite.
แต่ SG นี่สายตัวเล็กจริงนะ
The offense is moving up the court.
ครับ ให้เพื่อนส่งมา
That was a successful pick and that quick crossover took the defender.
อุ้ยเอาแล้ว ว่า นั่นไง PF เราเล่น
He gets in the first points of the game.
แล้วเป็นไง ล่ะ มี PF กับ SF เลยนะ
Great pass. A forced shot and nice rebound.
สวย อ้าว อย่างนี้แหละคนดู เรียบร้อยครับ
Good ball movement makes scoring easy.
นี่ 3 แต้มนะท่านผู้ชมมันต้องอย่างนี้ เย้ เห็นไหมผมจะกด ผมจะอยู่ด้านหน้าเขาไว้ตลอดนะ
Not a good shot.
ปั๊บ
He forced that one up.
วิ่งออกมาครับ
Nice pick and roll.
ชุด3เลยเหรออุ้ยลง เฉยอ๋อมันไม่มีตัวตามนะถ้าไม่มีตัวตามมีโอกาสลงสูงนะครับ
Mid-range jumper goes in.
กดไว้ได้กดไว้คนดู ให้แบบบล็อกไปด้านหน้าได้เห็นไหม
Perfect step back move.
สวย
Great pass.
สวยนี่ส่งมา ใจเย็นเพื่อนใจเย็น step back อุ้ย step back ได้นั่นแหละ ไม่เข้า อุ้ยอี กรอบหนึ่งเพื่อนเราสวยจัดนี่เซนเตอร์ก็จะมีหน้าที่แบบ
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
rebound แล้วก็ทำแต้มได้นะท่านผู้ชมนะในระยะวงในจะเป็น2แต้มนะครับเมื่อกี้นี้ผมกดผิดไงผมไปกดส่ง
Good ball movement makes scoring easy.
อ๋อ มา ปั๊บ อ้าวอย่างนี้แหละสวยอุ้ยเข้าไหมนี่
A forced shot, and it hits the rim.
อุ้ยมัน ไม่ตรงนั่นพอดี สวยนี่เห็นไหม
Final whistle has been blown.
ไม่มีตัวบล็อกตัวอื่นก็ทำแต้มได้นะ
The game's over.
111แต้มก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ SG SG นะ เนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ผมเล่นอีกรอบนึงแล้วกันนะเพื่อที่จะย้ำว่า SG ก็เป็นอีกหนึ่งสายที่โอเคเหมือนกันนะครับสำหรับมือใหม่นะ เนาะเซนเตอร์เดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้นะครับสำหรับใครที่จะเล่นสายเซนเตอร์นะ มาเลยจ้านี่นะฮะหลักๆในเกมนี้ก็ควรจะมีเซนเตอร์สักตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมนะแต่ผมจะเล่นสาย SG อยู่แล้วนะครับเป็น shooting guard นะทำ3แต้มตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักนะฮะท่านผู้ชมนะในการที่ทำแต้มได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เซนเตอร์นี่ก็จะเป็น balance ทีมในทันทีนะครับนอกนั้นก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสายตัวไหนก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ นะครับ นี่ผมก็จะคอยอยู่วงนอกไว้นะผมจะไม่ค่อยเข้าไปข้างในนะเพราะอย่างที่รู้เรารู้แหละเราคือเราตำแหน่งหน้าที่เรามีแค่นี้นะ เราควรวิ่งไปซ้ายไปขวานะครับไม่ควรเข้าไป dunk ใต้แป้นกับ เพื่อนนะ
Welcome to another exciting matchup
นี่เซนเตอร์เขาจะแย่งกันนะครับ
in NBA Infinite.
ไปเลยจ้าสวย
The offense is moving up the court.
อุ้ย ลืมดูเลย
He steps back to create space.
กดการ์ดไว้ก่อนนะครับ
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
อ้าว สวย ลงไหม ลงเฉยนั่นแหละ
He gets in the first point of the game.
3 แต้มจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมถ้าเพื่อนเรามันบล็อกไปถ้าศัตรูเรามันบล็อกไม่ได้เนี่ยคือ เรามีโอกาสชุดลงนะแต่ว่าเราต้องกดให้โดนจังหวะนะ
Great pass.
มันจะมีแถบสีฟ้าขึ้นเล็กๆอ่ะ
Not a good shot.
สวยนั่นแหละ
He forced that one up.
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยสวยอุ้ย2แต้มเองเหรออุ้ย2แต้มมันยังไม่เข้า คือเราทำแต้มเองเลยนั่น อุ้ยส่งมาส่งมา เอ้ยเพื่อเรา
Easy points with no coverage.
พยายามจัด <laughs> center นะ center เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราจะพยายามกดการ์ดบังไว้นะแล้วก็คุมทิศทางด้วยนะครับเพื่อให้ มันอยู่ด้านหน้าเขาให้มันขึ้น
Nice pick and roll.
ติดแดงคือมัน
Straight to the hoop for an easy 2 points.
จะบังเพื่อนได้นะสมมติว่าตัวนี้มันอยู่ๆมันจะชูดมันจะกันได้นะครับ สวย
Great pass.
อุ้ยชุดแรงเกิน โทษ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  hook shot อ้าวเข้าไหมเข้าด้วยเห็นไหม
What a smooth hook shot.
center ก็ทำแต้มได้นะถ้าเราพลาดนะ แต่เราจะมีโอกาสแบบพลิกเกมได้ถ้าเราแบบว่าเล่นดีหน่อยนะครับ
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
โอเค อ้าวเรียบร้อยเดี๋ยวอย่าง งี้ นี่เรียบร้อยครับเขียวนี่เป็นไงล่ะ
Three-pointer landing like a bomb.
ลงแป้นพอดีเป๊ะเป็นจังหวะที่เหมาะสมพอดีจะจัดเลยนะ อย่าลืมนะครับเราต้องกด defense ไว้ ด้วยนะมันจะมีให้กดวิ่ง
He steps back to create space.
ไวกับกดแย่งนะแต่เราควรกด defense ค้างไว้นะเวลาเรา
Not a good shot.
นั่นนะนี่มาแล้วมาแล้วสวยอย่างนี้แหละสวยนี่เห็นไหม
He forced that one. That was a successful pick and roll right there.
whip out อุ้ยไม่เข้าได้ไงวะ whip out
That shot was off the mark.
สวย เพื่อน
That's a missed shot.
เรากดขอบอลจากไกลๆ
This game went down to the wire.
สวยนี่ layup เลยนะ <laughs> rebound layup ได้โอ้โหนี่ MVP นะตัวนี้นะ เย้ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันเลยนะสำหรับจะจำตำแหน่งที่ ไว้ใช้ในการ shoot ทำแต้ม3แต้มด้านนอกนะท่านผู้ชมนะอย่างที่ผมบอกเลยว่าSG เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เล่นวงนอกนะจะไม่ค่อยเข้าไปอยู่ข้างในหรอกนะครับอย่างมากก็แค่เข้าไป2แต้มนะฮะท่านผู้ชมนะเพื่อเอาความชัวร์นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่3แต้มนะเป็นเล่นอยู่ไกลๆพวกนี้ก็จะ shoot แม่นหน่อยเนาะ คนที่เล่นตำแหน่ง SG เนาะแต่ว่าตัวเขาจะไม่ได้สูงใหญ่มากเท่าไหร่นะมันเป็นการแบ่งตำแหน่งเนาะ ประมาณนี้เลยสำหรับใครที่จะเล่นตำแหน่งนี้ในเกม NBA Infinite นะแนะนำเลยนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนาะหรือว่าคนที่เก่งแล้วฝึกจนเก่งอัพตัวจนเก่งอัพ skill จนเก่งจนตันอย่างนี้ก็พวกนี้ก็จะมีเหมือนกันนะคอยเล่นแบบทำแต้มให้เพื่อนสามารถพลิกเกมได้เลยนะเพราะตำแหน่งที่อยู่ข้างในอย่างเช่น center กับตำแหน่งอื่นนะเขาจะเล่นในวงเนาะท่านผู้ชมนะมันจะได้แค่2นะครับเนาะท่านผู้ชมแต่ว่า SG นี่จะได้3นะถ้าชุดเข้าเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะสำหรับเจ้าตัวเกม NBA Infinite นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้ามีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะไปโหลดมาเล่นกันได้เด้อคนดูโหตึง